วันนี้เรามากินร้านก๋วยเตี๋ยว บ้านป้าลั้ง อืม
พิเศษของนิดใช่ไหม
อ่า
ลวกเส้นเปล่า
ขายดีมากอ่ะ
ของหนูไม่ต้องลวกเส้น
นี่เลย
คนเราคนเดียว แค่ยังดีเนาะ
อืม บ้านโคตรเก่าอ่ะ อ่า นี่ที่ปราจีนนะ อำเภอ วัด อำเภอศรีมหาโพธิ์ อ่า
ชาเย็นแก้วหนึ่ง
อืม กินกับแคบหมู